คลิป home tour บ้านเรอามาแล้วค่ะ
แอดมินจะพาเปิดทุกซอกทุกมุมแบบไม่มีกั๊ก
เรอาบ้านแฝดสไตล์เดี่ยว สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ
ที่
ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร
ระบบ
รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมากับความ
ที่
smart home smart life เลที่ตั้งติดถนนสิริโสธรฉะเชิงเทราบางปะกงแหล่งชุมชนห่างจากโรบินสันฉะเชิงเทราแค่
ทำ ใกล้
ห้า นาทีกรุงเทพได้
เข้า
สาม ทางสนามบินสุวรรณภูมิได้ใน
ไป
สี่สิบห้า นาทีจากนั้นยังใกล้แหล่งงานสามารถเดินทางไปทำงานได้สะดวกสะดวกด้วยค่ะ
นอกจาก มามา
แอดมินจะพาเข้าไปชมในบ้านสามารถเข้าได้
จริง
สอง ทาง ถ้าเกิดเข้าทางด้านโรงจอดรถจะได้เป็น digital door lock ด้วยค่ะโถห้องนั่งเล่นให้ความรู้สึกสูงโปร่งแล้วก็โล่งสบายมาก
โถ
เพราะว่าจาก
มาก
floor to ceiling เนี่ยสูงถึง สองจุดเก้า เมตรเลยทีเดียวไปเลยก็จะเป็นห้องครัวซิ่งของห้องครัวก็จะเป็นขนาดที่ค่อนข้างพอดี
ถัด ไป
แล้วก็จะมีหน้าต่างไว้สำหรับเปิดระบายอากาศด้วยใครชอบทำครัวหนักๆ
ดี และ
ก็สามารถต่อเติมครัวออกมาด้านหลังได้เลยค่ะ บันไดเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก top ด้วยกระเบื้องซอร่องกันส่วนราวจับเราใช้เป็นสแตนเลส
ส่วนเลือก
สามศูนย์ ก็มีหน้าต่างบานยาวสามารถเปิดม่านรับแสงแดดได้เลยห้องแรกคือ
สี่ ห้อง
Master Bedroom สามารถเดินออกไประเบียงได้ พวกกระจกประตูหน้าต่างเราให้เป็นกระจกเขียวตัดแสงด้วยนะคะ ห้อง Master Bedroom สามารถวางเตียง
หา
King Size ได้แบบสบายๆ แล้วก็กว้างขนาดสร้างเป็น Walk-in Closet ไว้ในห้อง Master ได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยได้เลย และพื้นชั้น สอง ใช้เป็น เอส พี ซี ทนชื้นไม่บวมน้ำดูแลง่ายไปแอดมินจะพาไปชมไฮไลท์ของบ้านที่ทำให้เราไม่ต้องเสียอีกหนึ่งห้องไปเลย Upper Space หรือสามารถทำเป็นตู้ชั้นวางของได้นะคะ
ต่อ ก็คือ
ต่อไปเป็นห้องนอน
คะ
สองสามารถทำเป็นห้องนอนเด็กๆ
สาม
หรือว่าห้องนอนแขกก็ได้ห้องด้านหน้าถ้าเกิดว่าเรามีสมาชิกในบ้านไม่เยอะสามารถทำเป็นห้องทำงานก็เหมาะสมนะคะ
ส่วนค่ะ นี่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 
แอดมินภูมิใจนำเสนอห้องน้ำสองห้องด้านบน
ห้อง ให้
shower screen แยกโซนเปียกและก็โซนแห้งใครชอบสร้าง
ส่วน
feel rain shower เราก็มีให้ค่ะ
ปะ
โอเค ดูด้านในครบกันแล้ว แอดมินพาไปชมส่วนกลางบ้างดีกว่า อย่างแรกเลยคือถนนกว้างมาก ถนนเมนกว้าง สิบสี่ เมตรนะคะแล้วก็จบทุกปัญหาการทิ้งขยะโครงการเรามีถังขยะให้หน้าบ้านทุกหลังฟิตเนสเครื่องเล่นครบ
และ เพราะ ฟิต
จะวิ่งไป take view สระว่ายน้ำไปก็ย่อมได้ใครสายกล้ามจะเล่น
หรือ
weight ยกดัมเบล แอดมินก็มีให้ว่ายน้ำเป็นระบบน้ำเกลือไม่ทำร้ายผิวสระลึก
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง เมตร เด็กๆเล่นได้นี่มันยุคไหน
นี่
อี วี Charger โครงการเราก็มีให้ขนาดนี้ต้องจบที่เดวา
ครบขนาด ค่ะ
สามารถเข้าเยี่ยมชมโครงการเดวาได้ทุกวัน เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ